พูดก็เหมือนกันถ้ารักปายก็รักนุกด้วย รักนุกก็ต้องรักปายด้วยนะครับขอบคุณ FC ทุกคนมากๆครับ วันนี้
ขอบคุณครับ
น่ารักมากสุดยอดมาก แล้วก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณสำหรับ มันมีเซอร์ไพรส์ ตั้งแต่เข้ามารีสอร์ทเลยเขาเรียกว่ารีสอร์ทใช่ไหมเข้ามารีสอร์ทเลย ทีม support จัดการให้กับนุกปายห้องสวยมาก นุกกับปายอยากจะอยู่สัก 4-5 คืนคือมันจะได้คุ้มกับห้องสวยขนาดนี้ แล้วก็ขอบคุณสำหรับของขวัญที่มอบให้กับนุกกับปาย
ใช่ครับผม
เป็นทองคำเนาะ
แล้วก็มีสลักคำว่า
สลัก
support ธนดลด้วย
ใช่
ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณมากๆ
ป้ายไฟด้วย <laughs> ที่จริงวันนี้ ผมไม่คิดว่าป้ายไฟจะมาเหมือนกันขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันด้วยนะครับวันนี้มีป้ายไฟเยอะแยะมากมายแล้วก็มีป้ายเล็กด้วยขอบคุณทุกคนที่มาส่งกำลังใจให้กัน อุ้ย เดี๋ยวขึ้นมาอีก นิดหน่อย
ยังไม่ร้อง ครับ มันยืนนี่โอเค ตื่นเต้น ไม่ค่อยจับกีตาร์ส่วนมากจะร้องแต่อยู่บ้านแต่ขึ้นร้องบนเวทีไม่ค่อยได้ร้องเลย ขอบคุณทุกคนอีกครั้งขอบคุณในทุกๆเรื่องราวทุกๆการเดินที่พวกเราเดินมาด้วยกัน ขอบคุณทุกอย่างนะครับ หนึ่งผลงานเพลงนี้ครับ มี บางคนอยากให้ผมร้องมาก แต่จริงๆแล้วผมก็ ไม่เคยฟังเลยนะ แล้วมันก็กระชั้นชิดมากๆด้วย หนึ่งผลงานเพลงนี้ก็เลยตั้งใจที่จะ ฟังสักหนึ่งวันแล้วก็เดี๋ยวลองมาร้องให้กับพี่ๆ ทุกๆคนหน้าเวทีในวันนี้ได้ฟังครับหนึ่งผลงานเพลงจากนุ๊กธนดลครับ ลองฟังดูนะ นิดนึง โอ้สุดยอดมากเลยว่ะ เดือนเดือนคืนนี้ลมหนาวโชยพัดมา ฉันมองไปที่ขอบฟ้า นานนาน หน้าต่างห้องนอนเปิดตอนรับแสงพระจันทร์แสงเดือนกำลังประชัน แสงดาว ก่อนหลับคืนนี้ ใจฉันขอไปเจอ พบเธอที่บนฟากฟ้า พลางพลาง จะนอนหลับไหล ในอ้อมแขนของดวงดาว ให้เงาราตรีโอบล้อม หัวใจ ไม่รู้ค่ำคืนนี้เมื่อเธออยู่ตรงนั้น จะเห็นดวงดาวเดียวกัน กับฉันไหม สักครั้งที่เธอเห็น แสงดาวทอประกาย ก็ยังเหมือนเรา ได้พบกัน ดึกดื่นคืนรักน้ำค้างยอดยาคา ไหลลูลงมาสะท้อนแสงจันทร์ อยากหยุดเดือนดาวเก็บลมหนาวไว้นานๆเพราะเธอจะมาอยู่ใน หัวใจ ต่อไปร้องช่วยกันได้ไหมทุกคน ไม่รู้ค่ำคืนนี้มา
ดาวดวงเดียวกัน กับฉันไหม
สักครั้งที่เธอเห็น แสงดาวทองประกาย ก็ยังเหมือนเรา ได้พบกัน
ดึกดื่นคืนรักน้ำค้างยอดยาคา ไหลลูลงมาสะท้อน
แสงจันทร์ อยากหยุดเดือนดาวเก็บลมหนาวไว้นานนาน เพราะเธอจะมาอยู่ ใน หัวใจ เพราะฉันมีเธออยู่ใน หัวใจ
เพราะมาก โอ้ขอบคุณครับ
เกือบร้องว่าถึง